เวลาเราไปทะเลเราก็อยากนั่งเรือดำน้ำ
กวนตีนผมฟาดแข้งหมดอะ
ทำท่าเนี่ย Welcome to
prephim Channel ไม่ทันไม่ทัน
ดีเลยอ่ะเธอช็อตที่ NAMEMT พูดอะแล้วอะไรสักอย่างสะดุดตีนไหมสะดุดไฟไฟสะดุดตีน
เอออันนั้นไม่รู้อันนั้นฟังไม่ค่อยรู้เดี๋ยวดูเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอ่านเนื้อร้องเออ
เออ
แล้วคือเหมือนเขายิ้มหัวเราะแบบเหมือนหลุดมุกจริงๆนะตอนที่ถ่ายแล้วแบบ
เหมือนจะเป็นเพลงแบบตลกนะแต่ก็ปั่นแล้วก็มีแบบลามเขียนอะไรนี่ก็คมเหมือนกันนะ
อืมเหมือนแบบว่ามีจังหวะให้เราฮือฮือด้วยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ไม่ได้ฮาอย่างเดียวแต่ชอบตอนจ่ายค่าไฟมากเลยไม่จ่ายเหมือนกัน
ไม่ก็มันเพิ่งมาไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ย
เออ <laughs> ค่าไฟแม่งขึ้นทุกเดือนนะครับนั่ง
อยู่บ้าน
work from home นี่คืออยู่บ้านทั้งวันตลอดเวลา
ไม่ใช่แค่ค่าไฟค่าน้ำด้วย
แม่งทุกค่าครับแต่ว่าก็ประหยัดค่าน้ำมันเนี่ยเพราะไม่ต้องออกไปข้างนอก
เออมันก็จริง เนาะแต่เธอก็ออกบ่อยนะเห็นขับรถออกไปข้างนอกบ่อย
เรามีธุระไง
อ๋อมีธุระทำไปไหนมา
ใช่ เลี้ยงน้องๆ
หนึ่งน้องๆ
ใช่
บุมชอบ เอ็ม วี นะมันมีความแบบว่าความน่ารักอะมันมีความสนุกสนานอยู่ในกลุ่มชอบหน้าของ NAMEMT กับมายาลาบเวลาเขาเล่นแล้วก็คือมีน้องๆที่แบบว่ามาอยู่เป็นแบบ
อืม
background ข้างหลังอะทำท่าเนี่ย เห็นปะเห็นปะ
เออล้อเลียนอะไรเงี้ย
ล้อเลียนล้อเลียนส่วนแบบท่าของมายาลาบแบบ ปัดเท้าทำท่านู่นนี่อะไรเงี้ยเออ acting ดีโอเคเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะเมล่าเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าที่นี่มันแคบวนๆกันมีคนที่มันแซบแซบแซบ
เออเออเออ acting ดี acting ดี ที่นี่มันแคบน่าจะหมายถึงแบบโลกยุคนี้อะโลกยุคนี้แบบว่าแคบแล้วเพราะว่าโซเชียลอะไรมันเยอะทำอะไรผิดอะคนทั้งประเทศรู้ได้ในรวดเร็วเป็นกระแสกันง่ายดราม่ากันง่าย
โลกนี้ มันเร็ว
Yes.
จริง
ทำอะไรก็ต้องระวังตัวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครที่มันแสบ
ก็น่าจะหมายถึงกูนั่นแหละ
ใช่อย่ามากวนตีนเดี๋ยวเดี๋ยวปากมึงแตก
ตัวเขาเองนี่แหละที่แสบ
แล้วก็ในมันพีนะคะมึงก็รู้ดีตอนนี้โลกมันแคบใช่ที่เธอบอกถ้าเธอใจถึงเธอก็ลองเข้ามาแลกเอาอะไรแลกเอาอะไรแลก
อืมอืม อืม เข้าใจไงเข้าใจถ้าใจถึงก็เอาใจเข้ามาแลกเออ
อ๋อโอเค อ่าไม่น่าเชื่อเลยว่าหว่องมีความคิดดีๆแบบนี้ด้วยเข้ามาใกล้ๆระวังโดนกระแทกเฮ้ย
โดนกระแทกไงเดินไม่ระวังมันก็เลยชนกัน
อ่าซุ่มซ่ามงี้อืมนะต่อ
เออ บางทีก็ชนข้างหน้าบางทีก็ชนข้างหลังเพราะว่ามันเดินเบียดกันไงระวังโควิดนะ
ถอดคำพูดถอดคำพูดที่บอกว่าคิดดีออกเลยเฮ้ยพวกมึงจะเอาลำตัดหรือลำแข้งอ๋อลำตัดลำตัดมาเลยนะคะแล้วก็ลำแข้งจะเอาขากูวะล่ะ
อืม เอ๊ะ อย่างเธอน่าจะต้องโดนลำแข้ง
ดูเอาลำตัดเราเอาลำตัดดีกว่า
ฮะ แต่ทุกวันนี้โดนลำแข้งนะ
อืม
ทุกคืนแหละครับกวนตีนผมฟาดแข้งหมดอะ
สุดยอด
เออทุกคนจะไม่ได้เห็นบาดแผลบูบอกเพราะผมอะต่อยท้องเดียวผมเล่นลำตัวอย่างเดียวปีกข้างนี่เขียวหมดครับคือปากดีผมเตะหมดอะ
<laughs> พอพอพอไปหลับฝันต่อนะเรา
พ่อดูป่ะถ้าพ่อดูล้อเล่นครับ <laughs> มันเตะผมมึงเดียวเลยครับ
<laughs> ต่อ <laughs> ต่อไปนะคะอืมโบ๊ะบะโบ๊ะบะเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละโบ๊ะบะโบ๊ะบะกวนตีนที่กูระวังอีโบ๊ะนะ
ปืนปืน
ปืนโบ๊ะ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 ฮะ
ปืนอีโบะป่ะท่อนมายาลาบครับเบิร์ดมายาลาบที่นี่มันแคบทำอะไรก็คิดให้ดีหน่อยก็คืออย่างที่บอกไปเลยคือโลกมันแคบแล้วครับทุกวันนี้ทำอะไรคนเห็นนะ
อืม อ่า อืม หา หาตัวไม่ยากด้วยนะ
ไอพวกคอมเมนต์นะหาได้นะหาได้ทุกคนนะ
ใช่จริงอะไรทุกคนอย่าให้เจอตัวเพราะถ้าเจอคงไม่มีปล่อยมากับ เอ็ม ที มึงรู้ดีว่าไม่มีกล่อยโตเป็นควายละก็ทำตัวให้ดีๆหน่อยเหมือนสั่งสอนอะโตเป็นควายแล้วเหอะมึงก็ทำตัวให้ดีหน่อยดิ NAMEMT ค่ะโลกมันแคบแต่ว่าใจกูมันกว้างคนที่พร้อมแลกถามหน่อยมีใครบ้างถ้ามึงอยากแบกบอกเลยกูไม่ห้ามแต่ว่าคนจริงอะบอกเลยเขาไม่พลาด
อืม ก็ใจกูมันกว้างกูเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอย่างงี้ช่วยเหลือคนคนที่พร้อมแลกอ่ะมีใครบ้างใจแลกใจกันอ่ะมีเปล่า
ใช่ พอโตมานี่มีมีเยอะไหมไม่ค่อยมีเออ
ไม่ค่อยมีครับมีคนพร้อมจะโกงกูตลอดเวลา
นี่พูดถึงเรื่องเดินยืมเงินหรือเปล่าเนี่ย
ฮะเปล่าเปล่าไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องนั้นไม่มีใครโกงเราได้ถ้าอยากแบกบอกเลยกูไม่ห้ามความทุกข์หรือความเครียดหรืออะไรอย่างงี้ป่ะถ้ามึงอยากจะแบกพวกนั้นไว้อ่ะกูก็ไม่ห้ามก็แล้วแต่มึง
เออ อ่า แต่ว่าคนจริงบอกเลยเขาไม่พามก็ไม่พูดเยอะค่ะกูเล่นเลยไม่ลาบกูเนี่ยไม่พามเดี๋ยวการกระทำมันคงตอบไอ้พวกขี้เสือกเดี๋ยวสายตามันคงสอดกูสูบทางปากแต่ว่าควันมันลงปอดกูเอาสระพยัญชนะมารวมกันละลงจอดอันนี้นะที่เราก็โอ
อันนี้เฟี้ยวอันนี้ก็เท่เลยนะชอบที่แบบสูบทางปากแต่ว่าควันมันลงปอดคือมันก็เรื่องธรรมดานะแต่พอพูดออกมาแบบนี้
้ <laughs> มันเท่
เออมันดูเท่ดีว่ะแต่ไม่ได้บอกว่าการสูบอะไรอย่างงี้มันเท่นะคือมันไม่ได้เท่หรอกแต่ว่ามันก็เขาชอบ
มันดี <laughs> บูมชอบคำนี้นะกูไม่พามแต่การกระทำมันตอบเรา
พูดหรอกการกระทำมันบอกอยู่แล้วว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวจริงอ่ะไม่พูดเยอะ
อ่า เป็นใครอ่า ใช่แล้วบอก
อย่างที่เขาบอกไง
กูเอาสระมารวมกันแล้วลงจอดคือแบบมันรวมกันแล้วแบบว่ามามาทำให้พวกมึงฟัง
เออ เราเรานึกถึง feel ไหนหรือว่าไอการเอาสระพยัญชนะมารวมกันแล้วลงจอดอะหนังพวกขบวนการเรนเจอร์ทั้งหลายอะห้าสีอะพวก Power Ranger หรืออะไรเงี้ยรวมร่างกันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์รวมร่างเอาสระพยัญชนะมารวมกันก็เหมือนเอาทุกตัวมารวมปุ้งปุ้งแล้วลงจอดแบบพร้อมสู้อะไรเงี้ย
บัว อ่าอ่า อ๋อ ไปนู่นยังไงวะ
<laughs> ไม่คิดภาพอย่างนั้นเหมือนแบบว่าประกอบร่างอะประกอบร่างแล้วลงมาพร้อมจะสู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ เออต่อไปนะคะ NAMEMT
โคตรเพี้ยนเลยกู
<laughs> ตามหาจนเจอไม่ว่ามึงอยู่ที่ใดเฮ้ยผมเปล่าผมไม่ได้ไปฆ่าใคร
ไม่ค่า
ก็มึงอยู่ไหนเนี่ยกูไปเจอแต่กูไม่ได้ฆ่ามึงนะเขายิงกระดาษมาให้ผมตั้งห้าใบ
เออ
อ๋อไอสัตว์ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
โอ้ไม่ได้จ่ายห้าเดือนนี่เขายังไม่ตัดอีกเหรอ
ค่าไฟ เออจริงแค่เดือนเดียวเขาก็ตัดแล้วมาเขาก็ส่งใบเตือนมาแล้วมารื้อบึมบัมบึมบัมกูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าเพิ่งคลั่งอืมบึมบัมบึมบัมบ้านมีรถถังเราหวังว่าได้ขึ้นมั่งเราก็หวังว่าเราจะได้ขึ้นมั่งอะเนาะเวลาเราไปทะเลเราก็อยากนั่งเรือดำน้ำ
เหรอที่รักอยากนั่งจริงเหรอ
กลัวไม่ได้กลับมา
ถ้าเกิดว่าเราได้ขึ้นรถถังนะเรายิงที่แรกเลย
สภา
ยิงมึงอ่ะ
ต่อไปมาอันนี้อันนี้ท่อนโบบะไม่รับนะแม่งเมื่อวานผมเจอนักเลงท้าต่อยเนมทีว่าพวกแม่งปากดีมึงต้องสั่งสอนหน่อยผมไม่รอช้าผมรีบกระโดดถีบถีบเต็มสองตีนถีบจักรยานหนีเพราะพวกแม่งมีของจริงเนี่ยชอบตรงเนี้ยถีบจักรยานหนีแล้วพวกแม่งมีของจริงแล้วหน้าตาตลกเดียว
อืม เออเออ อันนี้ก็เป็น เป็นมุกโบ๊ะบะ
ต่อไปเนี่ยนาทีวันนั้นออดิชั่น The Rapper พี่แม่งเจ๋งอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์แค่กูจับไมค์ทุกคนก็ตบมือสุดตีนเปล่าสายไมค์ดูดอ๋อ
ใช่ไหมดูสะดือ
เขาดูดสะดือ
อย่างเงี้ย
ไฟมันโดนแล้วมันก็น่าจะดูดสะดืออะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อเอออันนี้ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ของแบบศิลปินที่แบบโชว์บ่อยๆอะไรเงี้ย
เออ อ๋อใช่ไหมแล้วมันก็ดูด
วันนั้นครับไปกินข้าวร้านหนึ่งมา สั่งไปหนึ่งจานต้องสั่งเพิ่มเลย
โหมันอร่อยมากเหรอ
เปล่าแม่งให้น้อย
บางทีไม่ต้องเล่นก็ได้นะเขาโบ๊ะบ้าเธอก็ไม่ต้องมาโบ๊ะบ้ากับเราก็ได้เพราะบางทีเราก็งง
อ่ะ
ต่อไปนะคะมายาลาบอย่ามาทำตลกถ้าเกิดว่ามึงยังไม่สนิทแล้วอย่ามาทำสกิดมึงไม่ได้ซีกับกูทั้งหมดมึงยังไม่สนิทอย่าทำมาสกิดพวกมึงควรจะหลบกูว่ามึงเจอกับร่างสถิตแล้วต่อให้มึงมาโชว์ประสิทธิ์กูก็จะถีบมึงติดกระจกไอสัตว์
อืม อันนี้สัมผัสเขาแบบโหดเหมือนกันนะลงท้ายด้วยสนิทใช่ไหมบาร์สองเขาไม่ได้ลงสนิทแต่ว่าเขามาสัมผัสตรงกลางแล้วก็ลงท้ายเป็นทั้งหมดเป็นอีกสัมผัสหนึ่งพอบาร์สามปุ๊บกลายไปไปลงสถิตแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ตรงกลางคือเขาสลับสลับมัน
อืม
flip นะ
ไม่สนิทอย่าทำมาติดตลกแนวดีนะคะอย่าเพิ่งตัดสินหนังใครด้วยหน้าปกก็คือแค่แบบภาพเบื้องหน้าเฉยๆอะกูสักมาก็หนังกูเต็มหน้าอก
อ่า หน้าอกกูอะตัวกูไม่ต้องเสือกกูจะสักก็เรื่องของกู
เออ โลกมึงมันแคบเพื่อนมึงก็แทบหมดไม่มีเพื่อน
อ่ะก็คือเหมือนแบบว่ามึงก็อยู่กันแค่แบบแค่เนี้ยเพื่อนมึงก็ไม่มีใครเอาแล้วเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนอะไรอย่างงี้
ประเทศไทยยังต้องแก้แต่เงินกูให้แม่หมด
โอเคเพลงนี้ผมว่าสนุกด้วยสนุกด้วยแล้วก็มี rhyme คมๆด้วยมีการ flip การ flow ที่แบบเป็น rhyme อ่ะเออไม่ใช่แค่แบบว่าสนุกอย่างเดียวแล้วก็เอามุกโบบามาทำ
Yes.
rap นี่ก็สนุกดี <laughs> ตลกดีนะกวนตีน
ตลกแล้วเขาก็ตลกจริงอะในคลิปบุมว่าก็ตลกจริงอะในเพลงอะ
ไม่แล้วการเล่นของเขาด้วยแบบเอ้ย
มันมีความสุขอะดูแล้วเราก็มีความสุขไปกับเขาด้วยเพราะเขาก็โบ๊ะบ๊ะเล่นกันเออ
ใช่ใช่ใช่เออดูเขาสนุกกับการทำเพลงนี้อะไรเงี้ย
ใช่ จะจบไปแล้วค่ะเพลงนี้เพลงโบ๊ะบะโบ๊ะบะเดี๋ยวต้องไปหัดโบ๊ะบะเพิ่มแล้วเพราะว่าบูมรับมุกว่องไม่เคยทัน
รับไม่ทันระวังอีโบะนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมาพูดคุยมาเม้นพูดคุยกันก่อนนะคะเกี่ยวกับเพลงนะคะบ๊ายบาย
บาย